จากนั้นพอตอนค่ำเวลาประมาณ1 ทุ่ม ท่านก็รู้สึกง่วงนอนมากเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเผชิญกับเหตุการณ์และความเพียรมาทั้งวัน ท่านก็นอนทับลงบนลานหินที่พักนั่นเอง ท่านเงยหน้าขึ้นมองดูดวงดาวที่สดใสสว่างดีเต็มท้องฟ้าท่านก็นึกรู้สึกสบายใจขึ้นมา ความกังวลและความกลัวได้หายไปหมด ชั่วครู่หนึ่งในความสงบนั้น เสือมันก็ครางขึ้นใกล้ๆบริเวณนั้นเสียงดังอ้าวฮืออ้าวฮือ ใจของท่านก็นึกขึ้นมาได้ทันทีถึงสิ่งที่เพิ่งได้พิจารณาไป ว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้ดีแล้วรู้แจ้งแล้วว่าชีวิตนี้ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ในตัวของข้าพเจ้าเลย ท่านไม่ได้กลัวอีกต่อไปแต่กลับนึกสั่งไปยังเจ้าของชีวิตที่แท้จริง ซึ่งท่านเข้าใจแล้วว่าเป็นอำนาจแห่งกรรม ท่านคิดในใจว่าเจ้ากรรมเอ๋ย ผู้เป็นเจ้าของชีวิตนี้ตอนนี้บัดนี้เสือมันใกล้เข้ามาแล้วเห็นสมควรเช่นไรเจ้าก็จงจัดการไปตามเรื่องนั้นเลย ท่านมอบชีวิตไว้ในอำนาจของกรรมโดยไม่ขัดขืน พอนึกได้ดังนั้นท่านก็นอนหลับได้อย่างสนิท ขณะที่กำลังหลับอยู่ในคืนนั้นท่านได้ฝันไปว่า มีช้างเผือกตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินเข้ามาหาท่านใช้งวงจับยกเอาตัวท่านขึ้นไปนั่งไว้บนศีรษะของมันแล้วช้างเผือกตัวนั้นมันก็เดินขึ้นไปหลังเขาไปหยุดพักอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ดูร่มเย็นและเงียบสงบ ในไม่ช้าท่านก็ตื่นขึ้น ตื่นมาจากการหลับและจากความฝัน พอตื่นขึ้นท่านก็นึกถึงความฝันเมื่อสักครู่ ท่านได้พยากรณ์ความหมายของความฝันของตนเองว่าการฝันเห็นช้างเผือกและนั่งบนศีรษะเช่นนี้หมายความว่าปฏิปทาของเราการปฏิบัติธรรมการสร้างสมบารมีของเราจะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอน ท่านจึงพิจารณาต่อไปถึงสภาวะจิตใจของตัวท่านเองว่าแต่ก่อนเรามีความกลัวอย่างใหญ่หลวง มาปิดกั้นจิตใจ ทำให้ไม่สามารถคิดพิจารณาธรรมะได้อย่างสะดวกจนนึกอะไรไม่ออกแต่บัดนี้ความกลัวอันนั้น ก็ได้ถึงความพ่ายแพ้ไปแล้ว มันไม่สามารถเข้าครอบงำจิตใจของท่านได้อย่างเดิมอีกแล้ว ท่านคิดว่าบัดนี้เมื่อความกลัวหมดไปแล้วเราควรจะบำเพ็ญเพียรในธรรมบทไหนหนอ อะไรคือสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นลำดับต่อไป ท่านพิจารณาหาแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสม จนในที่สุดท่านก็ระลึกขึ้นถึงคำสอนสำคัญของพระพุทธองค์ ท่านนึกถึงสติปัฏฐานทั้งสี่ คือการพิจารณากาย เวทนา จิต ธรรม ท่านระลึกได้ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองไว้ด้วยพระองค์เองว่าเป็นธรรมที่บุคคลผู้ตั้งใจ ถ้าหากนำมาเจริญให้มากๆแล้ว ได้ปฏิบัติให้มากแล้ว ย่อมมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมาภิสมัย คือความเข้าใจเข้าถึงธรรมะขั้นสูงได้ ท่านระลึกถึงพุทธดำรัสที่กล่าวว่า อาจบรรลุได้ภายใน7 ปีบ้าง 7 เดือนบ้าง หรืออย่างเร็วที่สุดก็ภายใน7 วันบ้าง ต่อมาสามเณรบุญนาคท่านจึงนั่งสมาธิและเริ่มพิจารณาธรรมะตามหลักสติปัฏฐานสี่ โดยเน้นที่การพิจารณาเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ท่านพิจารณาว่ากายนี้ก็เป็นเพียงสักว่ากายเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เป็นการพิจารณากายในกาย เวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงสักว่าเวทนาไม่ใช่เรา เป็นการพิจารณาเวทนาในเวทนา จิต ความคิดก็เป็นเพียงสักว่าจิตเท่านั้น ไม่ใช่เรา และธรรมารมณ์ สิ่งที่จิตรับรู้ อารมณ์ต่างๆ ที่คิดพล่านอยู่ในจิตใจ ก็เป็นเพียงสักว่าธรรมารมณ์เท่านั้น มิใช่ของเรา เป็นการพิจารณาธรรมในธรรม เมื่อพิจารณาในหลักอนัตตาเสร็จลงแล้ว ท่านก็เกิดความสนใจในประเด็นธรรมะมากขึ้น ท่านคิดต่อไปว่าเราอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติมาอย่างยากลำบากถึงเพียงนี้ เพื่อที่จะละทิ้งกายอันเป็นมนุษย์ ที่ปะปนเจออยู่ที่ความทุกข์ต่างๆ เพื่อที่จะได้พบกับความสุข แต่เมื่อพิจารณาตามหลักธรรมแล้ว แม้แต่เวทนาอันเป็นความสุขที่เกิดจากการได้เข้าถึงทิพยสมบัติ ความสุขระดับสวรรค์หรือปีติสมาธิในฌานขั้นสูง ความสุขนั้นไม่ใช่เราและไม่ใช่ของเราเสียแล้ว หรือแม้แต่จิตผู้ที่จะเป็นผู้เสวยความสุขนั้นก็ไม่ใช่เรา และก็ไม่ใช่เป็นของเราเสียแล้ว และธรรมารมณ์สิ่งที่จิตจะรับรู้ซึ่งความสุขอันเราพึงจะได้นั้นก็ไม่ใช่เราและก็ไม่ใช่ของเราเสียแล้ว ท่านพิจารณามาถึงจุดนี้ก็เกิดคำถามขึ้นในใจว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้ว แล้วการปฏิบัติปฏิปทาที่เราอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรมาด้วยความยากลำบากถึงเพียงนี้ เราจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรกันหนอ แล้วเมื่อไรคุณสมบัติอันดีงาม คุณธรรมที่เราพึงจะได้พึงจะเกิดขึ้นจะเป็นของเราได้ ท่านยังคงพิจารณาในประเด็นนี้ไม่ตกลง ไม่สามารถหาข้อสรุปที่จะคลายความสงสัยในเรื่องเราและของเราได้ แต่ก็เกิดความสนใจในธรรมะมากขึ้นไปอีกจากข้อสงสัยนี้ พอดีเวลาสว่างรุ่งเช้าขึ้น ท่านก็เตรียมตัวออกไปบิณฑบาตที่บ้านแก้งกะอากอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินไปบิณฑบาตนั้น ท่านก็ยังคงพิจารณาธรรมะไปพลางๆด้วย ท่านคิดว่าทุกข์อันเกิดแต่ความรำคาญใจก็ยังคงปรากฏอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ และสุขอันเกิดจากความชื่นใจก็ยังคงปรากฏอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ และความรู้สึกเฉยๆที่ไม่รำคาญใจและไม่รู้สึกชื่นใจก็ยังคงปรากฏอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ท่านยังคงพิจารณาเวทนาทั้งสามชนิดที่เกิดขึ้นในใจ ท่านเกิดความสงสัยในธรรมที่ได้เรียนมาอีกครั้ง ท่านคิดว่า หากว่าสุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี อุเบกขาเวทนาก็ดี พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเราแล้ว ทำไมหนอเวทนาทั้งหลายเหล่านี้ จึงยังคงปรากฏอยู่ในสันดานในจิตใจของข้าพเจ้าอยู่ร่ำไป ไม่รู้สิ้นไม่รู้สุดเช่นนี้ พอสามเณรบุญนาคเข้าไปถึงหมู่บ้านแก้งกะอาก ท่านก็ได้พบกับนายดีผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้ประกาศบอกต่อหน้าท่านและชาวบ้าน บอกอย่างชัดเจนว่า คนอย่างคุณที่ทำตัวแปลกๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าเป็นคนบ้า หรือว่ามีกลอุบายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งกันแน่ก็ไม่รู้ ท่านไม่สามารถจะอยู่อาศัยที่หมู่บ้านนี้ ไปได้นานๆหรอกนะ จงหนีไปเถิด พอสามเณรกลับจากบิณฑบาตและฉันอาหารเสร็จแล้ว ท่านก็เก็บของเตรียมตัวจะออกจากหมู่บ้านนั้นทันที หลังจากสามเณรบุญนาคตัดสินใจแน่วแน่ และเดินทางออกจากบ้านแก้งกะอากมาแล้ว ท่านก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกยิ่งขึ้น ท่านเดินข้ามภูเขาไปถึงสองลูก ผ่านป่าเขาหลายแห่ง จนกระทั่งไปถึงบริเวณที่เป็นดงใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าดงตะเบิงนาง พอดีเป็นเวลาตอนเที่ยงวัน อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว ทำให้ท่านรู้สึกหิวน้ำเป็นอย่างมาก ท่านจึงตัดสินใจแวะลงไปในคลองหรือลำห้วยเล็กๆสายหนึ่ง ที่ไหลอยู่กลางดงแห่งนั้น เพื่อดื่มน้ำดับกระหาย แต่แล้วพอลงไปถึงบริเวณริมท่าน้ำ สิ่งที่ท่านได้เห็นตรงหน้า ก็ทำให้ท่านต้องตกตะลึงและตกใจสุดขีด ภาพนั้นคือเสือตัวใหญ่กำลังกัดกินซากมนุษย์อยู่ ท่านเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวนั้นอย่างชัดเจน เสือกำลังใช้ฟันกัดดึงกินเนื้อตรงบริเวณต้นขาขวาของบุรุษคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ สามเณรบุญนาคเห็นภาพนั้นแล้วก็ยืนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ ความตกใจเกิดขึ้น แต่ด้วยจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนมา ท่านก็พิจารณาธรรมะขึ้นในทันที ท่านนึกบอกอำนาจแห่งกรรมหรือเจ้ากรรม ซึ่งท่านเพิ่งเข้าใจจากตอนก่อนหน้านี้ว่า คือเจ้าของชีวิตที่แท้จริง ท่านลำพึงว่าเจ้ากรรมเอ๋ย กรรมแบบนี้ กรรมที่ต้องถูกสัตว์ป่ากัดกินร่างกาย เจ้าเคยทำไว้ในอดีตหรือไม่ หากว่าแต่ปัจจัย หากว่าแต่กรรมที่เคยทำไว้นั้น มันถึงพร้อมแล้วที่จะให้ผลในตอนนี้จริงๆ ตามอำนาจของยถากรรมนั้นเถิด ข้าพเจ้ายินดีรับผลกรรมนั้น แต่หากว่าปัจจัยยังไม่ถึงพร้อม คือหากข้าพเจ้าไม่เคยสร้างเวรกรรม ไม่เคยเบียดเบียนสัตว์เช่นนี้มาก่อนเลย ไม่มีเวรกรรมต่อกันมาก่อน ก็ขอให้ปฏิปทาการบำเพ็ญเพียร การปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้า จงดำเนินต่อไปในพระศาสนาอย่างราบรื่น อย่าได้มีอันตรายทั้งหลายเข้ามาขัดข้องขัดขวางอีกเลย พออธิษฐานจิตเสร็จแล้ว ด้วยใจที่สงบและยอมรับในอำนาจของกรรม ท่านก็ก้มลงนั่ง แล้วก็ตักน้ำจากคลองขึ้นมาดื่มฉันอย่างสงบ ราวกับว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอีกต่อไปแล้ว และได้มอบทุกอย่างไว้กับกรรมแล้ว ส่วนเสือตัวนั้นที่กำลังกัดกินซากบุรุษอยู่นั้น เมื่อเห็นท่านสามเณรนั่งลงดื่มน้ำ แทนที่จะเข้ามาทำร้าย มันกลับแสดงท่าทีที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง มันกระโดดขึ้นจากร่างของบุรุษผู้ตายที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็กระโดดข้ามศีรษะของท่านสามเณรไปเลย แล้วมันก็ขึ้นไปยืนอยู่บนริมฝั่งของคลองอีกด้านหนึ่ง ส่วนสามเณรบุญนาคนั้น หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้ว ท่านก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจ หรือรีบหนีเอาตัวรอดแต่อย่างใด แต่ท่านกลับลุกขึ้น แล้วก็ขึ้นไปบนฝั่งคลอง จากนั้นก็เดินตามหลังเสือตัวนั้นไป พอเสือมองเห็นท่านมันก็ตกใจ วิ่งออกหน้าท่านไปก่อนด้วยความเร็ว ไปประมาณ20เส้น สามเณรก็ไม่หยุด ท่านเดินตามไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ก็พบเสือตัวนั้นอีก มันหมอบอยู่ที่พื้น ทำท่าเตรียมพร้อมจะกระโจนเข้าใส่สามเณร เป็นท่าทีที่แสดงถึงการเตรียมพร้อมเข้าโจมตีอย่างชัดเจน สามเณรเห็นดังนั้นก็ไม่ได้หวาดกลัวหรือหนีไปไหน ท่านกลับหยุดยืนนิ่ง แล้วพิจารณาธรรมะและอธิษฐานขึ้นมาอีกว่า หากเราทั้งสองคือตัวข้าพเจ้า กับเจ้าเสือตัวนี้เคยสร้างกรรมอันเป็นเวรต่อกันมาแล้วอย่างใดในอดีตชาติ จนต้องมาเผชิญหน้ากันเช่นนี้ ก็ขอให้เป็นไปตามผลของกรรมนั้นเถิด หากว่าเราทั้งสองไม่เคยสร้างกรรมไม่เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกันมาก่อนเลย ไม่มีเวรกรรมต่อกันแล้วก็ขอให้เราทั้งสองจงอยู่ร่วมกันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย พออธิษฐานเสร็จ ด้วยใจที่มั่นคงและไม่หวั่นไหว ท่านก็เดินตรงเข้าไปหาเสือตัวนั้น เดินเข้าไปใกล้ ประมาณ5 ศอกซึ่งเป็นระยะที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง แต่เสือตัวนั้น เมื่อเห็นสามเณรเดินตรงเข้าไปอย่างไม่เกรงกลัวมันก็กระโดดหนีเข้าป่าไป แล้วมันก็เงียบหายไปเลยราวกับไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ส่วนสามเณรบุญนาคในครั้งนั้น ท่านก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นท่านกลับเดินตามเสือตัวนั้นเข้าไปในดงที่เสือมันหายเข้าไปด้วยแสดงถึงความมุ่งมั่นในการเดินทางต่อไป โดยไม่หวั่นเกรงต่อภัยอันตรายที่ได้เผชิญมา สามเณรบุญนาคเดินธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆเป็นระยะทางไกล พอถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มเศษ ท่านก็พ้นจากบริเวณที่เป็นดงใหญ่ และได้ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าบ้านนาบันได หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่อยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่าชาวข่า เป็นคำเรียกชนเผ่าพื้นเมืองในภูมิภาคนี้สมัยก่อน ชนเผ่านี้ไม่มีศาสนาหรือความเชื่อแบบเดียวกับชาวพุทธทั่วไป เมื่อท่านเดินเข้าไปใกล้หมู่บ้าน ก็มองเห็นสิ่งที่ดูคล้ายศาลาหรือที่พักอยู่ด้านนอกหมู่บ้าน แท้ที่จริงแล้วคือศาลเจ้าหรือศาลประจำหมู่บ้าน ที่พวกชาวบ้านเคารพนับถือ สามเณรนึกว่าเป็นศาลาที่พักสำหรับผู้คนเดินทาง ที่ตั้งอยู่นอกหมู่บ้านตามปกติ จึงได้ขึ้นไปพักอาศัยณที่แห่งนั้นโดยไม่ทราบถึงความเชื่อและการปฏิบัติของชาวบ้านในเรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเลย ชาวบ้านที่เห็นสามเณรเข้าไปพักในบริเวณศาลเจ้าของพวกเขาต่างก็ตกใจและโกรธเคืองต่อสามเณรเป็นอย่างมาก พวกเขาพานถือไม้ตะบองและอาวุธต่างๆเช่นหอกดาบแหลนเหลา เดินตรงเข้ามาหาท่านด้วยท่าทีที่เป็นศัตรูบ้างก็ทำท่าจะใช้ไม้ทุบตีบ้างก็ทำท่าจะใช้ดาบฟัน บ้างก็ทำท่าจะใช้หอกหรือเหลาแทงแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง พวกเขาพูดจาขึ้นด้วยภาษาที่สามเณรไม่เข้าใจเลย เป็นภาษาชนเผ่าข่าทำได้เพียงแต่สั่นศีรษะพร้อมท่าทีดุดันแสดงท่าทางให้สามเณรรู้ว่า พวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่ต้องการให้ท่านอยู่ที่นั่นต่อไป เมื่อเห็นว่าการสื่อสารกันไม่เข้าใจ และสถานการณ์ดูอันตราย ชาวบ้านจึงไปตามคนในหมู่บ้านที่พอจะพูดภาษาอื่นได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือภาษาลาวเพื่อมาทำหน้าที่เป็นล่ามในการพูดคุยกับสามเณร ล่ามชาวบ้านเข้ามาถามสามเณรเป็นภาษาลาวว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหน สามเณรบุญนาคตอบเข้าไปว่า อาตมาเดินทางมาเพื่อบำเพ็ญกรรมฐานมาปฏิบัติธรรมในป่าเท่านั้น แต่ล่ามชาวบ้านกลับบอกอ้างถึงความเชื่อของชาวบ้านว่า ท่านมาพักอยู่ที่นี่ ในบริเวณที่เป็นที่อยู่ของผีประจำหมู่บ้าน แล้วท่านอาจจะจุดไฟ ซึ่งถือเป็นการทำผิดต่อพวกผีของพวกชาวบ้านนะ ล่ามบอกถึงข้อเรียกร้องชาวบ้านว่า ตามธรรมเนียมแล้ว ท่านจะต้องไปหาซื้อควายตัวหนึ่ง มาเพื่อทำพิธีเลี้ยงผีหรือบูชายัญเสียก่อน หลังจากนั้นท่านจึงจะเดินทางต่อไปได้ สามเณรบุญนาคได้ฟังข้อเรียกร้องที่ประหลาดเช่นนั้น ก็บอกแก่ล่ามคนนั้นไปว่า อาตมาไม่มีเงินทองที่จะไปซื้อควายมาบูชาผีให้พวกท่านได้หรอก ล่ามและชาวบ้านก็ไม่เชื่อ จึงขอดูย่ามและบาตรรวมทั้งสายคาดเอวของท่านเพื่อตรวจดูว่ามีเงินทองซ่อนอยู่หรือไม่ แต่พอดูแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร พวกเขาจึงขอสิ่งอื่นแทน โดยขอมีดโกนและผ้าสบงของท่าน ท่านจึงตัดสินใจยอมให้แต่ผ้าสบงผืนเดียว ส่วนมีดโกนนั้นท่านเก็บไว้เพราะจำเป็นต้องใช้ และชาวบ้านก็ให้ท่านตัดผ้าสบงผืนนั้นออกเป็น16ท่อน แล้วพวกเขาก็แบ่งผ้าชิ้นเล็กๆเหล่านั้นไปแจกกันในคืนวันนั้น แม้จะถูกปฏิบัติเช่นนั้น ท่านก็อาศัยอยู่ที่นั่นตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้า พอสว่าง ท่านก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็มีเฉพาะแต่คนพูดภาษาลาวเท่านั้นที่ใส่บาตรให้ท่าน ได้ข้าวก้อนหนึ่ง ขนาดประมาณเท่าไข่เป็ด ซึ่งนับว่าน้อยมาก แล้วท่านก็กลับไปยังที่พักบริเวณศาลเจ้า เพื่อฉันข้าวก้อนนั้น พอเสร็จแล้ว ท่านก็ไม่ได้พักอยู่ต่อเลย ท่านเดินทางต่อไปทันที ท่านเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูเขาชื่อว่าเขาส้มโรง ในวันนั้นท่านเดินธุดงค์อย่างต่อเนื่อง ข้ามภูเขาไปได้ถึง4ลูก โดยท่านเดินเลียบไปตามชายเขา พอเวลาประมาณ5 โมงเย็น แสงแดดเริ่มอ่อนลง ท่านก็มองหาสถานที่อันเหมาะสมสำหรับพักค้างคืน ในบริเวณป่าเขาแห่งนั้น เผอิญท่านมองไปเห็นสามเณรรูปหนึ่งกำลังนั่งนับลูกประคำอยู่ที่บริเวณปากถ้ำแห่งหนึ่ง ดูสงบนิ่ง สามเณรบุญนาคจึงเข้าไปถามสามเณรรูปนั้น แต่สามเณรนั้นก็ไม่พูดจาตอบ แต่เป็นการเขียนหนังสือด้วยกิ่งไม้ บอกเป็นข้อความแทน ข้อความสามเณรรูปนั้นเขียนว่า ผมมาจากเมืองหงสาวดี ปัจจุบันก็คือประเทศพม่า ผมเดินทางมาธุดงค์ในป่าเขาแห่งนี้ พร้อมกับท่านอาจารย์ แต่ว่าบัดนี้ท่านอาจารย์ได้มรณภาพไปเสียแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียวที่เดินทางต่อไป บัดนี้ผมอายุได้17 ปีแล้ว ผมเที่ยวธุดงค์ต่อไป โดยไม่ยึดติดอะไรในสิ่งใดๆอีกแล้ว ผมชื่อสามเณรจวงครับ สามเณรบุญนาคเมื่อได้อ่านข้อความแล้ว ก็รู้สึกถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติของสามเณรน้อยผู้นี้ ท่านจึงตัดสินใจพักอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกันกับสามเณรจวงในคืนนั้น พอรุ่งเช้าสามเณรรูปนั้นจึงกวักมือเรียกสามเณรบุญนาค พอสามเณรบุญนาคเดินเข้าไปถึง สามเณรรูปนั้นจึงกล่าวให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับการเดินธุดงค์ในป่าลึกว่า ต่อไปข้างหน้าที่ท่านจะเดินทางไป บ้านเรือนผู้คนอยู่ห่างไกลกันมาก เมื่อท่านต้องการอาหารแล้ว ในเวลาเช้าตรู่ ท่านจงเงี่ยหูฟังเสียงชะนีมันร้องให้ดี ถ้าได้ยินเสียงชะนีร้องรวมกันมากๆ ในบริเวณไหน ท่านจงเดินเข้าไปที่บริเวณนั้น เพราะชะนีพวกนี้มันกินผลไม้ป่าเป็นอาหารหลัก ดังนั้นเมื่อท่านไปถึงที่นั่น ท่านต้องการผลไม้ ท่านก็จะได้ผลไม้ป่าเหล่านั้นมาฉันเป็นอาหารได้ พอกล่าวคำแนะนำเรื่องการหาอาหารเสร็จแล้ว สามเณรจวงก็กลับนั่งนิ่งอยู่เหมือนเดิม สามเณรบุญนาคจึงขอลาท่านเพื่อออกเดินทางต่อไป สามเณรจวงจึงพูดขึ้นก่อนท่านจะจากไปว่า หากท่านจะเดินทางต่อไปในป่าที่อันตรายนี้ ท่านจงเรียนพระพุทธมนต์บทสำคัญบทหนึ่งกับผมซะก่อน ท่านจะเดินทางต่อไปด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย สามเณรบุญนาคจึงถามว่าพระพุทธมนต์นั้นคืออะไรขอรับ สามเณรจวงจึงบอกคาถาหรือบทมนต์สำคัญนั้นว่า นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู พอกล่าวจบแล้ว ท่านก็บอกวิธีใช้และอานุภาพของมนต์นั้นว่า ท่านจงท่องบนเจริญมนต์บทนี้ให้มากๆบ่อยๆเถิดนะ ท่านจะปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง นี่คือมนต์ห้าพระองค์ที่อ้างถึงพุทธคุณด้านเมตตา กรุณา ปราณี ยินดีและเอ็นดู ต่อจากนั้นสามเณรบุญนาคก็ลาสามเณรจวงแล้วก็เดินทางต่อไปในป่าลึกอีกครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางไปเป็นเวลา3 วัน ก็ยังไม่พบหมู่บ้านผู้คน ตลอดเวลา3 วันนั้น ท่านได้ฉันผลไม้ป่าเป็นอาหารตามคำแนะนำของสามเณรจวงจริงๆ